p h、嗯嗯嗯 三后。 E sí. E sí. Sip, sip, sip 19 11 10 12 สองสองเรื่เด้งศูนย์ศูนประมาณจ้าโบกันไดบันี้ไป De... Bom... สิบสองสิบเอ็ดสิบสองเท่า